เทพเอกวอร์เทคไปครับ 4 หุน 15 เซนเหมือนเดิม เอาเลยครับเด้อ จุดสุดนะครับ ไป ไป ไป
เปิด
เปิด
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเบาเลย เอา
เบา
เบาเลย เปิดแล้วเบาเลยบังนี่
บ่มีบั้งต้นพอกคนนี้
เบา เอาไว้ต้นพอกล็อกมันนี่
ไปได้ต้นพอก
ไม่จะมาขับต้นพอกล็อก
ไม่เห็นนะครับ รุ่นเรดาร์อย่างเดียวนะครับ
ใครกูบอกว่าทางเดียว
ไอ้ได้เป็ดเรียมบ่ ได้กันเป็นคน
สองเลยนะ
ซ่อมขี้เกียจ ซ่อมขี้เกียจ
ซ่อมขี้เกียจ มือเอาจริง
โอ้ พอยี่หลีตีนี่
เออ ถ้าพูดดักอยู่
ว่างแล้ว เกมไปแล้ว วางเกมไปแล้ว
ว่ายังคือสิไปแต่ทางพุ่น
มันต่ำแล้วไหนบัดนี้ เอาละ เวลาลุ้นกันได้บัดนี้ เวลาลุ้นกันได้ต่ำแล้วไหนนี่ มันลอยไปลอย
อย่าเพิ่งบอก อย่าเพิ่งบอก
บอกเลย ลอย
ยังบ่ทันได้ฮอดร้อยเดี๋ยว 80
โอ้ย จังบัดนี้
เลยเครื่อง
จ้าเลยบัดนี้ เอา
เลยเครื่องทาง เอา
ร้อยเลย กลัว กลัว ร้อย เจ้า เจ้า ไปเจ้าแท้แน่นอน ร้อย เจ้า เจ้า เจ้า
30 50 คือเก่า
เจ้า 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 เจ้า
สามบั้งราคาเก่าเบิด
ตาบังคน
โอ้ย ทิน ทิน ว่าจะได้กับเจ้าบ่ต้องไปเบิ่งดอก
เรดาร์ เรดาร์ซอด เรดาร์ซอด ตามเอง
กก บ้านป้ายกกพอ
เอา เอา เงียบไป ไม่ได้ เงียบ รุ่นอย่างเดียวบัดนี้
พอเสียนไหล เสียนย่างเขาโสใต้แล้วล่ะตอนนี้นะ
เอา 103 นะครับ
ยังสูง
ยังสูง
ยังสูงครับ ยังสูง
ยังสูง บ่ทันเห็นไฟไหม้อยู่เด้อ
โอ้ อยู่เทิงเมฆดำ
โอ้ อยู่เทิงเมฆดำพุ้น
แนมมือ แนมซื้อไปอยู่ข้างไปเลย บอกเมฆดำ
ๆ ไปอยู่ข้า ไปอยู่ข้า
เห็นบ่ เมฆดำๆ แล้วมันสิตกกระทบอันต้นกลางนั่น
ต้นกลาง
โอ้ เดี๋ยว โอ้ เห็นตอนมันกระทบเรียบร้อย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เห็นตอนมันเข้าไปพอดี
รับไปย่างไปแล้ว
มันไกลอยู่เด้อนี่
เติม